6 Dimension ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จีนเสนอเรือดำน้ำมือสอง เอาไปเลย2ลำ ให้ฟรีๆในฐานะมิตรประเทศ เดี๋ยวเล่าให้ฟังมีคำตอบครับ มีรายงานเข้ามานะครับว่า สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ จะมอบเรือดำน้ำชั้นซ่งให้กับไทย2ลำ แต่ยังไม่มีคำยืนยันจากกองทัพเรือและกระทรวงกลาโหมของไทยในเรื่องดังกล่าวนะครับ จนกระทั่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางบริษัทที่เป็นรัฐวิสาหกิจของจีน ที่รับหน้าที่บริหารเรือดำน้ำมือสอง ที่กำลังปลดประจำการในกองทัพ ได้ประสานงานเพื่อแจ้งความประสงค์มาแล้วว่า บริษัทเรือดำน้ำมือสองจำนวนหลายลำ ที่คาดว่าจะเป็นประโยชน์กับกองทัพเรือไทย หากสนใจในโครงการดังกล่าวนะครับ ให้แจ้งความประสงค์ในการหารือในรายละเอียดอย่างไรก็ตามยังไม่มีการระบุว่าเป็นการให้เปล่า หรือว่าให้ซื้อในราคามิตรภาพ เอาแล้ว จีนก็เสนอมาแล้วนะครับ เรือดำน้ำแหล่งข่าวจากทัพเรือนะครับ ก็ระบุว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีการแสดงเจตนารมณ์อย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นเพียงกระแสข่าวที่ว่าทางการจีนจะมีการพูดคุยกับคณะทำงานของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ รองนายกรัฐมนตรี และก็จะให้เรือดำน้ำฟรีๆไปเลย2ลำ แต่ไม่มีการยืนยันข่าวจากทางฝั่งของพลเอกประวิตรเลยนะครับ ทั้งนี้ทัพเรือก็จะพิจารณาว่าจะพูดคุยในรายละเอียดหรือไม่นะครับ เพราะว่าอย่างไรต้องพิจารณาว่าเป็นการให้เปล่าหรือว่าซื้อในราคามิตรภาพ ก็ยังไม่มีการยืนยัน แล้วก็ไม่ใช่แค่เราประเทศเดียวนะครับที่ทางจีนนะครับที่มอบเรือดำน้ำให้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ กองทัพเรือเมียนมาก็ได้เรือดำน้ำนะครับ ชั้นหมิงทำให้ทัพเรือเมียนมานะครับ มีเรือดำน้ำเข้าประจำการแล้ว2ลำนะครับ คาดว่าข้อเสนอของจีนจะเป็นแบบเสนอให้เปล่ากับไทยในมิตรประเทศเช่นกันนะครับ ซึ่งก็ต้องดูในรายละเอียดนะครับว่าจะต้องซ่อมเยอะขนาดไหน ปรับคืนสภาพเยอะขนาดไหนนะครับ และจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหนในการเข้าประจำการนะครับ รวมถึงมีข้อเสนออื่นๆที่จะให้ทัพเรือเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ ในขณะที่เว็บไซต์ที่สนใจเรื่องของเรือดำน้ำนะครับ มีการโพสต์ข้อความถึงเรื่องดังกล่าว โดยผู้ติดตามข้อมูลและศึกษาข้อมูลเรือดำน้ำ ก็แสดงความคิดเห็นที่หลากหลายนะครับ โดยมองว่าหากจีนเสนอเรือดำน้ำชั้นซ่ง ซึ่งโครงสร้างภายในใกล้เคียงกับ S26T ซึ่งเป็นเรือชั้นหยวน นับเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้นำมาฝึกให้กับกำลังพลที่จะประจำการในเรือดำน้ำ S26T เพื่อรอเรือดำน้ำลำใหม่นะครับ ที่อยู่ระหว่างการจัดหาเครื่องยนต์เยอรมันตามสัญญามาติดตั้งนะครับ และเมื่อมีการซ่อมปรับคืนสภาพเรือดำน้ำมือสองให้ได้มาตรฐานก็สามารถนำมาเข้าประจำการเพื่อใช้งานได้เหมือนกัน แต่ต้องไม่ใช้งบประมาณจำนวนมากในการซื้อเรือดำน้ำลำใหม่ ก็นับว่าเป็นข่าวดีนะครับ ที่เราอาจจะได้เรือดำน้ำมาเพิ่มอีก2ลำนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าทางจีนเนี่ยมีข้อเสนออะไรที่แลกเปลี่ยน มันไม่มีในโลกนี้หรอกนะครับ ที่จะให้ของฟรี ของในราคาที่แพงด้วย และจะให้ฟรี โดยที่ไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนเลย อย่างว่าล่ะครับ จีนก็ต้องเอาเราเป็นมิตรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสหรัฐก็พยายามจะดึงเราเป็นมิตรกับสหรัฐด้วยเหมือนกัน ใครมีความคิดเห็นกันประการใดก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันครับผม
และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ทางช่อง 6D หรือ 6 Dimension ยังมีคลิปดีๆ อีกมากมายให้คุณได้รับชม รับฟังกันนะครับ ลองมองดูด้านข้างถ้าคุณดูจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และลองเลื่อนลงดูด้านล่าง ถ้าคุณดูจากมือถือนะครับผม หรือจะกดที่หน้าจอที่มีไอคอนของเราโผล่ขึ้นมาตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังกันครับ สวัสดีครับ